สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกันในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สำหรับในการเรียนการสอนวันนี้ ครูเบนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง พุทธสาวกค่ะ พุทธสาวกหมายถึง ผู้ที่ปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และได้บรรลุมรรคผล สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ เด็กๆจะได้รู้จักกับพุทธสาวกเพิ่มอีกหนึ่งท่านค่ะ ก็คือสามเณรสังกิจจะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
สามเณรสังกิจจะเป็นบุตรธิดาเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ในขณะที่อยู่ในท้องมารดานั่นเอง มารดาได้เสียชีวิตลง ญาติพี่น้องจึงนำนางไปเผา ในขณะที่ไฟกำลังไหม้ร่างกายของนางอยู่นั้น เป็นอัศจรรย์ที่ไฟไม่ไหม้ส่วนท้อง พวกสัปเหร่อได้ใช้หลาวเหล็กแทงส่วนท้องที่ไฟไม่ไหม้นั้น เสร็จแล้วก็กลบด้วยถ่านเพลิง ปลายหลาวเหล็กได้ไปกระทบที่หางตาของทารกนั้นพอดี พอกลบถ่านเพลิงเข้ากับส่วนที่ยังไม่ไหม้แล้ว ก็พากันกลับบ้านด้วยหวังว่าพรุ่งนี้ค่อยมาดับไฟเก็บอัฐิ ซึ่งขณะนั้นไฟได้ไหม้ร่างกายของมารดานั้นหมดสิ้น เว้นเฉพาะทารกน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิตอยู่ได้อย่างปาฏิหาริย์
เช้าวันรุ่งขึ้นพวกสัปเหร่อมาดับไฟเห็นเด็กนอนอยู่โดยไม่เป็นอันตรายจึงเกิดความอัศจรรย์ใจแล้วอุ้มกลับบ้านไปให้พราหมณ์ทำนายชีวิตเมื่อพราหมณ์เห็นเด็กจึงทำนายทักออกเป็นสองด้านด้านที่หนึ่งถ้าเด็กคนนี้อยู่ครองเรือนพวกเครือญาติเจ็ดชั่วโคตรจะไม่มีวันยากจนหรือด้านที่สองเด็กคนนี้ออกบวชจะมีพระ500รูปเป็นบริวารพวกญาติจึงตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าสังกิจจะเพราะหางตาเป็นแผลเพราะถูกเหลาเหล็ก
เมื่อสังกิจจะมีอายุได้7 ขวบ ก็ได้ทราบประวัติของตนเองจากปากของเด็กเพื่อนบ้าน จึงมีความปรารถนาจะออกบวช พวกญาติญาติจึงพาไปขอบวชจากพระสารีบุตร
สมัยนั้นมีบุตรชาวเมืองสาวัตถีประมาณ30คนได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ขอบวชเมื่อบวชได้5 พรรษาและเรียนปัสนากรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วจึงมีความประสงค์อยากพากันไปปฏิบัติธรรมณป่าแห่งหนึ่งจึงพากันมาทูลลาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เกรงว่าพระภิกษุจะไม่บรรลุธรรมเห็นมีแต่สามเณรสังกิจจะเท่านั้นที่จะช่วยเหลือพวกพระภิกษุเหล่านี้ได้พระองค์จึงรับสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นไปอำลาพระสารีบุตรก่อนแล้วค่อยไป
พวกภิกษุได้ไปลาพระสารีบุตร พระเถระทราบความในว่าภิกษุเหล่านี้จะเจอกับอะไร จึงเอ่ยปากมอบสามเณรสังกิจจะให้ไปด้วย พวกภิกษุก็รีบปฏิเสธ เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นภาระไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม พระเถระจึงตัดสินใจบอกให้ทราบว่าสามเณรนี้จะไม่เป็นภาระของพวกเธอ พวกเธอต่างหากจะเป็นภาระของสามเณร พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดี จึงส่งพวกเธอมาลาเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกภิกษุจึงจำเป็นต้องพาสามเณรไปด้วย รวมกันเป็น 31 รูป จากนั้นภิกษุทั้งหมดก็อำลาพระเถระแล้วก็ออกเดินทาง ภิกษุทั้งหมดได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกชาวบ้านเหล่านั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงนิมนต์ให้อยู่จำพรรษา พร้อมรับปากจะพากันอุปถัมภ์บำรุงตลอดพรรษา พวกภิกษุเหล่านั้นจึงรับนิมนต์
ในวันเข้าพรรษา พวกภิกษุได้ตั้งประสงค์กันไว้ว่า ยกเว้นเวลาเช้าบิณฑบาตและเวลาเย็นบำรุงพระเถระเท่านั้น เวลาที่เหลือให้ปฏิบัติธรรม ห้ามอยู่ด้วยกันสองรูป เดี๋ยวจะไม่มีสมาธิในการปฏิบัติธรรม ภิกษุทั้งหมดตั้งประสงค์ไว้ว่าจะบรรลุธรรมให้ได้ภายในพรรษานี้ ถ้าภิกษุรูปใดไม่สบาย ให้ตีระฆังส่งสัญญาณบอก พวกเราจะมาปรุงยาถวายเมื่อตกลงกติกากันได้แล้วจึงแยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม
ต่อมาวันหนึ่ง มีชายยากไร้คนหนึ่งหนีภัยแล้งมาจากต่างเมือง หวังเดินทางไปขอพึ่งพาลูกสาวอีกเมืองหนึ่ง ชายยากไร้ผู้นั้นได้เดินผ่านมาถึงหมู่บ้านนั้นด้วยอาการอิดโรย ขณะนั้นพวกพระภิกษุได้กลับมาจากบิณฑบาตกำลังจะฉันเช้าพอดี พระภิกษุพบเห็นจึงเข้าไปสอบถาม เมื่อทราบเรื่องแล้วจึงเกิดความสงสารโยมที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว จึงบอกให้ไปหาใบไม้มาจะแบ่งอาหารให้ ชายคนนั้นก็หาใบไม้มา พระภิกษุเหล่านั้นจึงแบ่งอาหารให้ หลังกินข้าวอิ่ม ชายยากไร้จึงสอบถามพวกท่านว่า พวกท่านมีกิจนิมนต์หรือไร เหตุใดพระคุณเจ้าจึงได้อาหารมามากมายขนาดนี้ พระภิกษุกล่าวตอบว่า ไม่มีหรอกโยม เป็นเรื่องปกติของที่นี่ ชายยากไร้จึงคิดว่า เราทำงานแทบตายก็ไม่ได้กินอาหารดีเช่นนี้ จะไปอยู่ที่อื่นให้ลำบากทำไม อยู่อาศัยกับพระพวกนี้สบายดีกว่า จึงขออาศัยอยู่ทำวัดและช่วยเหลือพระสงฆ์ด้วย พวกพระภิกษุก็อนุญาต เขาขยันทำงานช่วยเหลือพระภิกษุเหล่านั้นเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป2 เดือน ชายยากไร้ผู้นั้นกลับคิดถึงลูกสาว จึงแอบหนีออกจากที่พักสงฆ์ไปโดยไม่บอกกล่าวอำลาแก่ผู้ใด เพราะเกรงว่าพระสงฆ์จะไม่อนุญาต ระหว่างทางที่ชายยากไร้นั้นไปจะต้องผ่านป่าดงใหญ่ซึ่งในป่าดงนั้นมีโจร500คนที่ได้บนบานกับเทวดาไว้ว่าจะถวายร่างกายมนุษย์ภายใน7วัน ซึ่ง6วันที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเดินเข้ามาในป่าแห่งนี้จนกระทั่งวันที่7เมื่อชายยากไร้นั้นเดินผ่านเข้าไปกลางดง ชายยากไร้ผู้นั้นจึงถูกพวกโจรจับตัวมัดไว้เตรียมที่จะทำพิธีพลีกรรมแก่เทวดา ชายยากไร้ตกใจกลัวตายจึงร้องขอชีวิตไว้และเสนอกับโจรไปว่าเขาเป็นคนยากไร้เทวดาอาจจะไม่ชอบใจหรอก ต่างกับพวกพระภิกษุซึ่งเป็นผู้มีศีลกุศลสูงเทวดาท่านน่าจะชอบใจมากกว่า โจรได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจบุกไปจับพวกภิกษุมาทำพลีกรรมแทนชายยากไร้ผู้นี้ ชายยากไร้ได้พาพวกโจรไปที่สำนักสงฆ์แล้วออกอุบายตีระฆังให้พวกภิกษุเข้าใจว่ามีภิกษุไม่สบายและแล้วก็เป็นไปตามนั้น พระภิกษุก็ออกมารวมตัวกันที่ศาลาเมื่อกลุ่มหัวหน้าโจรเห็นพระภิกษุจึงประกาศให้ทราบว่าพวกเขาต้องการภิกษุหนึ่งรูปเพื่อไปทำพลีกรรม พระทั้ง30รูปได้ยินคำขอจากหัวหน้าโจรก็ต่างอาสาไปตายทั้งสิ้นแต่ก็ตกลงกันไม่ได้สามเณรกิจจะจึงขออาสาไปกับพวกโจรด้วยตนเอง พวกภิกษุก็ไม่ยอมเนื่องจากสามเณรเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรจึงเกรงว่าพระเถระจะตำหนิได้ สามเณรสังกิจจะทราบดีว่าภิกษุทั้ง30รูปไม่อยากให้ตนตามกลุ่มโจรไปจึงบอกกับภิกษุทั้งหมดว่าพระพุทธเจ้าและพระอุปัชฌาย์ให้ตนมาก็เพื่อมาแก้ปัญหานี่เองจึงยกมือไหว้พวกภิกษุทั้งหมดแล้วเดินตามพวกโจรไป จากนั้นหัวหน้าโจรได้นำสามเณรสังกิจจะไปที่ดงนั้นและตระเตรียมพิธีพลีกรรม หลังทำพิธีกรรมเสร็จหัวหน้าโจรจึงถือดาบเดินเข้าไปหาสามเณรสังกิจจะเพื่อตั้งใจจะตัดคอ สามเณรสังกิจจะก็นั่งเข้าฌานอยู่นิ่งๆหัวหน้าโจรก็ฟันดาบลงไปที่คอสามเณรอย่างเต็มแรงแต่ปรากฏว่าดาบเกิดงอขึ้นมา แต่หัวหน้าโจรกลับเข้าใจว่าดาบของตนไม่ดีจึงยกดาบขึ้นแล้วฟันใหม่อย่างเต็มแรงอีกครั้งปรากฏว่าดาบเล่มนั้นพับม้วนจนถึงด้าม หัวหน้าโจรตกใจมากเมื่อเห็นปาฏิหาริย์เช่นนี้เกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งว่า ดาบเราฟันหินยังขาดแต่บัดนี้ทำไมจึงได้งอพับดังใบตาล ดาบเล่มนี้ไม่มีจิตใจยังรู้คุณของสามเณรแต่เราซึ่งมีจิตใจยังไม่สำนึกเสียอีก หัวหน้าโจรจึงทิ้งดาบลงแล้วรีบคุกเข่าลงกราบสามเณรพร้อมถามว่าเณรน้อยคนเป็นพันเห็นพวกผมแล้วต้องตัวสั่นวิ่งหนีไป แต่สำหรับท่านแล้วแม้เพียงความสะดุ้งแห่งจิตก็มิได้มีเลยหน้าตาก็ผุดผ่องแจ่มใส ทำไมท่านจึงไม่ร้องขอชีวิตเล่า สามเณรออกจากฌานแล้วแสดงธรรมแก่หัวหน้าโจรว่าโยมธรรมดาอัตภาพของพระอรหันต์เป็นเหมือนของหนักวางอยู่บนศีรษะ พระอรหันต์เมื่ออัตภาพนี้แตกไปย่อมยินดี พระอรหันต์จึงไม่กลัวตายทุกทางใจย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์พระอรหันต์จึงไม่มีความห่วงใยแต่เป็นผู้ก้าวล่วงภัยทุกอย่างได้แล้ว หัวหน้าโจรพอได้ฟังคำสามเณรแล้วจึงสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดไหว้สามเณรแล้วขอบวชเป็นศิษย์ทั้งหมด สามเณรสังกิจจะได้ยินเช่นนั้นจึงใช้ดาบของโจรเหล่านั้นตัดผมและชายผ้าของโจรเหล่านั้นแล้วให้บวชเป็นสามเณรด้วยการถือศีล10เสร็จแล้วสามเณรสังกิจจะก็พากลุ่มโจรที่เพิ่งบวชเป็นสามเณรเหล่านั้นกลับไปยังที่พักสงฆ์เพื่อให้พระภิกษุทั้งหมดทราบว่าตนปลอดภัย หลังจากนั้นสามเณรสังกิจจะก็ได้อำลาพวกภิกษุเพื่อพาสามเณรเหล่านั้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้รู้เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างดีจึงได้แสดงธรรมเทศนาว่าผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวยังประเสริฐกว่าการทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี หลังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาจบ สามเณรเหล่านั้นได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆซาบซึ้งเรื่องของสามเณรสังกิจจะกันหรือเปล่าในตอนท้ายน้องๆเห็นหรือเปล่าครับว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาไว้ว่าผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวยังประเสริฐกว่าการทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ประโยคนี้หมายความว่าคนเราเมื่อเกิดมานั้นควรสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมแม้จะมีชีวิตไม่นานก็จะเกิดความประเสริฐต่างกับคนเราที่เกิดมาแล้วทำความชั่วแม้จะมีชีวิตอยู่ได้นานก็จะถือว่าชีวิตนั้นไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย เห็นอย่างนี้แล้วน้องๆอย่าลืมหมั่นทำความดีกันนะครับ สิ่งดีๆจะได้ติดตัวน้องๆกันไปตลอด ข้อคิดที่เราได้จากพุทธสาวกเรื่องสามเณรสังกิจจะคือความเสียสละ ถ้าน้องๆรู้จักเสียสละก็ทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
กิจกรรมหลังการเรียนการสอนในวันนี้ครูเบนจะให้เด็กๆใช้สมุดเล่มสีฟ้านะคะ เป็นสมุดวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ โดยให้นักเรียนเขียนข้อคำถามลงในสมุด จากนั้นตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ โดยครูเบนมีกฎว่า เมื่อเด็กๆทำเสร็จ1ข้อแล้ว จะต้องขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญ เด็กๆจะต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม และเขียนสะกดคำแต่ละคำให้ถูกต้องด้วยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะทำงาน เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ โดยเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ จากนั้นเขียนตัวเลขไทย และตามด้วยเลขอาราบิกค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ วิธีการทำงาน เด็กๆดูคำสั่งงานจากกระดาษที่ครูเบนให้ไปนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนั้น จะมีข้อคำถามอยู่ทั้งหมด 7 ข้อค่ะ เด็กๆทำทีละข้อ เมื่อทำเสร็จ 1 ข้อแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะ และเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม ตามตัวอย่างที่ครูเบนให้เด็กๆดูตอนนี้นะคะ และเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันโควิดระบาดหนักมาก เด็กๆอย่าลืมใส่ใจในการดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ